ว่าเพลนเล่นสไลด์ซาปลาสุดใหม่ละลายไวอกว่าเดิมชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกินพี่น้องไทยช่วยกันใช้อินซีพี่น้องไทยช่วยกันใช้อินซีพนพันลิบมากมีแทบปลอดภัยเลือกเกินสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนรักนาการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ ai, ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไขโตซานโอลิโกแซคคาไลและสารปรับปรุงบำรุงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้เราอยู่ที่หมู่2ครับบ้านพวากลุ่มสวยตำบลพวาอำเภอแก่งหังแมว จังหวัดจันทบุรีเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้ครับเขามีทุเรียนอยู่200กว่าต้นนะครับแล้วก็อายุ4-5ปีที่สําคัญครับเขาใช้คู่หูมาสจั่นนะครับสเกลเนี่ยครับมาดูแลรักษาต้นทุเรียนของเขาซึ่งเรียกว่าโคเน่านะครับต้นทุเรียนโสมและสําคัญครับใบเหลืองทําให้เกิดการที่เรียกว่าภูมิใจพอถึงกลับมาใช้สูตรนวัตกรรมใหม่ยิ่งภูมิใจมากเลยครับเพราะว่าดอกออกเต็มต้นเลยเรียกว่า200กว่าต้นเนี่ย ทุกต้นออกดอกออกผลแล้วขนาดนี้ทำอย่างไรนั้นมารู้จักกับเจ้าของสวนที่เขาบอกว่าสวนแห่งนี้ครับจะทำให้ได้15ตันหลังจากนี้ไปวันนี้มารู้จักกับเจ้าของสวนครับและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับผมปาทิปินชลังสรีครับหรือชื่อเล่นก็ทอเกียครับอ๋อครับเรียกว่าพอสวัสดีกันปุ๊บบอกชื่อปั๊บอย่างนี้ถูกใจจริงๆนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีค่ะพิชภักด์ฉายาค่ะครับ ชื่อเล่นไหมครับชื่อน้อยหน่าค่ะขออนุญาตเรียกว่าพี่น้อยหน่านะครับพี่น้อยหน่าครับทำไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะพอดีส่วนนี้ประสบปัญหาก็คือต้นโซมใบเหลืองแล้วก็รากเน่าค่ะ แล้วก็เลยนําผลิตภัณฑ์3ืามเกลือมาให้สอทอเตี้ยใช้ค่ะครับตอนนั้นมาให้เมื่อไหร่ครับช่วงออกดอกปีที่แล้วเนาะช่วงออกดอกครับนั้นมาถามที่สอทอเตี้ยเลยตอนที่เราประสบปัญหานั้นอ่ะเราก็เป็นนักการเกษตรทําสวนทุเรียนมาหลายปีดีดักไหมครับหลายปีครับอยู่หลายปีมากครับกี่ปีแล้วครับสิกว่าปีแล้วครับแล้วมาทําสวนนี้เนี่ยโดยที่ทุเรียนเนี่ยเพิ่งอายุ4-5ปีมีทั้งหมดกี่ต้นครับ200กว่าต้นครับ200กว่าต้นนะครับครับตอนนั้นทั้ง200กว่าต้นเนี่ย มันเกิดอาการอะไรเล่าผมฟังทีนะครับมีบางส่วนที่ใบเหลืองต้นเน่าคนเน่ารักเน่าคนเน่าครับ้วโซมโซมมากครับคือใบก็ไม่แตกใส่ปุ๋ยใส่พ่นยาอะไรก็ไม่ออกในต้งหนาเขาก็มีผลิตภัณฑ์กแนะนำครับเรดูในโทรศัพท์เนาะนนีก็ใช้กันว่าก็ได้ผลได้ผลไปดูใน YouTube ด้วยใยูทูบครับเขาแก้หายลองลองในต้นหนาก็ขายเยอะลักอยู่ลองอยู่หลังจากใช้ไปแล้วสักกี่วันกี่เดือนครับเพราะช่วงนั้นมาในช่วงที่ทุเรียนมันเริ่มมี ใบร่วงไปแล้วแลวเราทาอย่างไรครับช่วงแรกใช้เข้มข้นทั้งลาดทั้งฉีดครับประมาณอาทิตย์หนึ่งใบก็เปลี่ยนรู้สึกมีความมันความเขียวขึ้นแล้วก็ลาดซ้าอีกรอบสองอีกสิบห้าวันรู้สึกใบที่เหลืองก็เริ่มหายแล้วก็ใบยอดอ่อนก็เริ่มแตกเริ่มเริ<ค>่มใช้ยอดหใหม่จะใช้ยอดใหม่ออกมาเริ่มเริ่มมีอาการออก<ม>อ่อนขึ้นมาครับอ๋อแล้วลาต้นละครับมันสักกี่วันกี่เดือนมันถึงเห็นว่าแผลมันหายมันอย่างไรนะครับ ต้นนี้ลาบไปครั้งแรกสองอาทิตย์ไปดูมันแห้งนะครับ<อ>น้ําที่ออกเยอะอะแห้งอันนั้นก็คือเมื่อ2ปีที่ผ่านมาเมื่อปี6 7นู่นใช่ไหมฮะใช่ครับจนมาถึงปัจจุบันนี้จะปี68แล้วเนี่ยตอนนั้นที่เราได้ผลผลิตนะสมัยตอนนั้นอะแล้วเราทามันช่วงมามันมีดอกอย่างไรครับตอนนั้นอะช่วงนั้นมันดอกก็ไมค่ค่อยดีครับตรงที่ยังไม่ใช่ครับแล้วปีที่ผ่านมาดอกก็ยังมีประมาณเกครึ่ง เงเดียวไม่มีทั้งสวนนะครับไม่มีทั้งสวนนะเปหมือนปีนี้ปีนี้มีทั้งมีทั้งสวนทั้งแปลงนะครับอ๋อปีนี้ถือว่าเราเริ่มใช้ตั้งแต่ทําต้นทาอะไรมาตลอดถูกไหมครับสะสมกันมาตลอดเลยครับก็หมายความว่าขนาดนี้ที่ผมมายืนอยู่ในขนาดนี้ประมาณต้นปี68ถูกไหมครับครับผมเราก็ได้ใช้มาตลอดตั้งแต่ปี67ดครับผมดูแลทําใบบํารุงดูแลรักษาต้นนะครับแล้วนําผลิตภัณฑ์สามเกลือนวัตกรรมใหม่มาใช้ตอนเดือนไหนครับตอนช่วงอะไรครับช่วงทันวาชงดอกอีกรอบนี้ครับรอบชงไม่ดอกครับ เข้ามาตรงช่วงทําดอกเลยดึงตาดอกช่วงดึงตาดอกเลยครับก็หมายความว่าเราใช้เวอร์แพนและก็เวอร์แพนไกตัวซานวัตกรรมใหม่นี่นะครับ,รบเข้ามาในช่วงดึงตาดอก ตอนนั้นอะเราเอามานะแล้วเ,เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพิ่มเติมจากที่เคยใช้บํารุงดูแลรักษาต้นมาครับชุดหลังที่ว่าเขาไม่ออกเขาออกขึ้นเยอะแตกตาดอกมาเยอะนะครับตอนที่ว่าไม่ค่อยจะออกจะออกอะออกเพิ่มเติมมากแล้วก็จะมีคิดว่าไม่ออกก็ออกครับใช้ใล้พ่นใต้กิ่งอะไรเงี้ยพ่นใต้กิ่งครับ,รบแล้วว,วันวิธีการพ่นของเรานะั้นเราใช้แบบเดิมไหมครับหรือว่าการพ่อนอนะมันง่ายต่อการทํำไหมครับในการาผสมผสมง่ายครับเขาละลายน้ำก็ง่ายเทใสก็คนกวนพักเดียวพ่นได้เลยครับเข้ากันดีแล้วใช้สารอะไรที่เป็นกําจัดแมลง แทงกาจัดศัตรูพืชอย่างอื่นไหมครับใช้ยาเพี้ยหนอนยาลาตามที่เขาแนะนํามาครับผสมไปได้เลยได้เลยครับก็หมายว่าครั้งเดียวนี้รวมได้ทุกอย่างเลยรวมได้เลยครับผมมันเข้ากันได้ดีไหมครับเข้าได้ดีไม่เป็นไรครับครับไม่มีกฎไม่มีดังก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับขนาดเนี้ยที่ผมเห็นอยู่เนี่ยทุกต้นนี้ก็เรียกว่า เป็นผลแล้วใช่ไหมครับครับตอนที่มันออกดอกนะมันออกดอกยังไงบ้างลักษณะดอกมันเป็นยังไงดอกเขาไหลยาวดีช่อยาวครับการยาวแล้วเป็นจุกชุดหลังมีเป็นจุกจุกนะออกบางทีออกเป็นจุกก็มีบางทีก็ลายออกตามกิ่งท้องกิ่งครับขนะนี้เป็นผลละครับเนี่ยเป็น,ปนผลละ,ลละลนะครับลลครับเป็นผลนี่เขาเรียกว่านี่นี่ผลขนาดอะไรครับเขาเรียกโจปรปบายตะเกียบเขาเรียกายตะเกียบนะยังเล็กอยู่ฮะอ๋อยังเล็กก็เรียกปายตะเกียบพึ่งพองพึ่งพองก็พึ่งพองนี่ก็ถือว่าถูกใจกว่าเดิมไหมาเนี่ย ดีขวาเขาพองเยอะเขาพองจังพวงนครับเกือบหมดพวงนั่นแหะในฐานะที่เราเป็นมืออาชีพทํามาเป็นหลายสิบปีเนี่ยอย่างนี้ถือว่าภูมิใจไหมภูมิใจครับอย่างนี้อย่างนี้ถูกใจเลยครับซึ่งเป็นที่ต้องการของชาวสวนทั่วไปใช่เลยครับโดยเฉพาะหน้าการเกษตรมือเก่าอย่างเราถูกไหมครับใช่ใชที่ทํามาหลายปีแล้วก็น,นี่มาเริ่มที่สวนนี้นะครับ,ค,รบคาดว่าเมื่อก่อนตอนที่ เราใช้บ้างไม่ใช้บ้างอ่ะไม่ไม่เต็มที่อ่ะตอนปีก่อนหน้านั้นนะเพราะตอนนั้นสอนเป็นใช่ไหมครับ,รบเพิ่งเริ่มเป็นเราได้ผลผลิตมากี่ตันครับเรื่องหาจานปีที่ผ่านมามันไม่สูดดีครับเพราะแค่เริ่มเริ่ม,เ,มเพราะเป็ใช้มาที่แรกเพิ่งเริ่มให้ใช่ไหมครับครับก็เริ่มให้ก็มา5ตันปีนี้สอ0กว่าต้นเนี่ยมันออกแล้วเนี่ยเราดูแล้วขนาดเนี้ยครบทุกต้นไหมครบครับครบทุกต้นเลยเหรอครับต้นเลยครับถ้าต้นหนึ่งเนี่ย นะครับเราไว้เนี่ยเราจะไว้สักกี่ผลสักกี่ผ้าน่าจะไว้ครับยี่ห้าผลนะยี่ห้าลูกนี่นะครับแล้วโดยปกติทุเรียนสวนเราเนี่ยมันออกลูกมาเนี่ยกิโลกัน3กิโล4กิโลมันมีย่อมมมาหน่อยก็มีครับมีเหมือนกันครับ ไล่มาตั้งแต่หนึ่งหนึ่งโลมีสองโลมีสามโลมีถึงสี่โลเพราะมาสอนเป็นเนาะตอนนั้นเพิ่งเริ่มเป็นถูกไหมครับปีนี้มันเป็นครั้งที่สองแล้วเนี่ยเราคิดว่าไว้สัก25ลูกเนี่ยถ้าเฉลี่ยแล้วลูกละสัก3กิโล3กิโลส0ต้นนี้เรากะไว้สักกี่ตันก็10กว่าครับเนาะสิบกว่านะประมาณประมาณคาดไว้หะครับคาดไว้นานอันนี้คาดไว้แบบกลางๆหรือว่าคาดไว้แบบสูงสุดกลางๆครับกลางๆนะสิบตันถ้าสูงสุดผมว่าดันไปถึง ยี่สิบตันก็น่าจะได้นะครับดูผลจริงครับดูอีกทีคือตอนนี้เราก็ต้องบํารุงดูแลระหว่างนี้เราจะทํายังไงกับการที่ได้ผลถึง1 0ถึง20ตันระหว่างนี้ครับเราจะใช้3มเกลอย่างไรในการดูแลช่วยบอกรายละเอียดให้ผมฟังนิดนึงว่าทางดินเราใช้อย่างไรคู่หูเราใช้อย่างไรครับสมัครตอนนี้ทางดินยังไม่ใช้ใช้ั้งคู่หูท้งฉีดพ่นใช้คู่หูอย่างเดียวเลยอธิรุออนนะครับอทิรัข้าง5้าวันข้างครับอทิรัข้างนะครับ ตัวนี้ก็เน้นใช้คู่หูนวัตก,กรรมใหม่เนี่ยนะครับครับหวันครั้ง5วันครั้ง,งถูกไหมครับตอนนี้เราใช้มาแล้วเนี่ยกี่ครั้งแล้วครับเพื่อให้รูปมันขนาดเนี้ยี่สิกว่าครั้งนับไม่ถ้วน,นครับยีกว่าครั้งนับไม่ท้วนนะครับเพราะว<ก>่าถือว่าเตรียมต้อนรับ 10- 15หรือ20ตันในวันข้างหน้าครับถ้าบ่อยหน่อยก็อาจจะเป็น15ถ้าบ่อยที ก็20นั่นนะครับคิดอย่างนั้นไหมครับใช่ครับโอ้โหเอาละครับท่านที่กรลรครับนั่นคือความหวังของนักการเกษตรที่รู้ว่าสามารถที่จะกำหนดได้ในเรื่องของผลผลิตจะเอา10 15หรือ20ก็ขึ้นอยู่กับความถี่ห่าง ของการดูแลรักษาผมถามอินทเตย์ครับว่าตอนที่เราอะเคยเป็นนักการเกษตรที่ใช้ต้งเคมีมาก่อนถูกไหมครับ,รบใช้การบำรุงดูแลรักษาทุเรียนมาเป็น10บสปีพอมาสวนเนี้เราเริ่มมาใช้คู่หูมหัศจรรย์สามเกลือเวอร์แพเนี่ยเมื่อก่อนละต้นทุนของเราอ่ะมันมสมมติว่าสวนที่เราเคยใช้เคมีมาก่อนนะถ้าคิดเป็นร้อยบาท ปัจจุบันเนี่ยเราลดลงไปเหลือเท่าไหร่ครับห้าสิบปาเลยครับครึ่งต่อครึ่งครับครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับโดยอย่างนั้นก็หมายความว่าเรามีการลดต้นทุนจริงครับผมอันนี้เรารู้ได้ตัวเราเองเลยใช่ไหมครับในการที่เงินเราดูแลเรื่องที่2ครับความวางใจครับเพราะว่าในฐานะเจ้าของสวนนะก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเดินทางมาหาเราเพื่อมานําเสนอความดีงามต่างๆของผลิตภัณฑ์ของแต่ละคนก็มีความดีความงามแตกต่างกันความวางใจตรงนี้ครับในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ถ้ามีผู้อื่นเข้ามา บอกว่าเนี่ยมีของเนี่ยแบบเดียวกันเนี่ยแต่ถูกกว่าโซโทเตียในฐานะที่เราก็มาสัมภาษณ์กันถึงขั้นเนี้ยจะมีโอกาสที่จะบอกเขาอย่างไงครับในการที่จะปฏิเสธเขาหรือว่าที่จะรับของเขาหรือยอย่างไรช่วยบอกพี่น้องด้วยครับผมเชื่อมัน่นโจนี่ครับัวที่ใช้อยู่ประจำเนี่ยครับพอแพ,อพ,อพ่นคูนะครับมากกว่าอย่างอื่นครับใครไม่แนะนำก็มันก็ไม่เชื่อครับไม่เชื่อเพราะมั่นใจตัวนี้ครับใช่อยู่เห็นผลละครับแลได้ผลละตัวนี้เชื่อใจนี้ครับโอ้ครับก็เชื่อใจเชื่อมั่นวางใจครับไม่ไปใช้อย่างอื่น แน่นอนกับสิ่งเหล่านี้นะครับที่สําคัญครับเขาบอกว่า นี่คือความวางใจใครมาบอกอยังไงฉันก็ไม่เชื่อในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเราได้เป็นผู้ที่เข้ามาช่วยเกื้อกูลเกษตรกรให้เขาได้มีผลผล,ผลิตที่ดีที่ถูกตาอย่างนี้ถูกใจอย่างนี้ช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ้วยนะครับว่าผลิตภัณฑ์3เกลือเวอร์แพนนว,วัตกรรมใหม่เป็นอย่างไรครับก็อยากให้ชาวสวนนะคะมั่นใจกับผลิตภัณฑ์นะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะใช้แล้วช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะแล้วก็ไม่มีสารตกค้างค่ะอแค่นี้สั้นๆน,นะครับแล้วจะไม่เชิญชวนสักนิดเหรอครับว่า Yeah. <síntos> ให้ได้มาร่วมกันใช้ทั่วประเทศเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรครับอ,อยากให้ชาวสวนนะคะได้ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์3 g มเกอร์โวลแพนของเรานะคะเพื่อจะได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ช่วยบอกต่อชาวสวนนะคะจะได้ช่วยลดต้นทุนทุกสวนค่ะโอ้โหเธอเน้นอย่างเดียวครับขีดเส้นใต้ของการลดต้นทุนเพราะว่าพี่ปรึกษาครับก็อยากปรึกษาทุกคนที่เป็นเกษตรกรเพราะเกษตรกรทุกคนครับเมื่อต้นทุนลดลงก็หมายความว่ารายได้เพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นก็หมาย ว่าการกินอยู่ความเป็นไปของเกษตรกรมีเงินเก็บมีค่าใช้ใจ่ายเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างยั่งยืนนี่คือความยั่งยืนของการเกษตรไทยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสทเตีย้ยแล้วก็ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านครับ,รบที่ได้ให้พลังในการทําการเกษตรทั่วประเทศครับ เพื่อความยั่งยืนที่ถาวรวันนี้มิตรเกษตรยั่งยืนก็มีความภาคภูมิใจเราจะติดตามทุกส่วนครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์3าเกลเวอรแพนนวัตกรรมใหม่เพื่อบอกกล่าวเล่าสู่ลูกหลานว่านี่คือความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับส,ส,สามเก<า>ลเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้ yeah!